กีดขวางนะครับ 02มา
ทีม 91 แถวตอนประจำที่
เฮ้ยเร็ว04มานะครับทุกอย่างตามสภาพพื้นที่ครับ
ทีม 92 แถวตอนประจำที่
เร็ว เดี๋ยวก็จับคุณเอาเดี๋ยวก็จับคุณเอา เร็วเร็วถูกต้องนะครับ ต้องให้ดูอย่างนั้นครับตอนนี้ว่าไปก่อนนะครับ ว่าโอเคนะครับขอบคุณในจิตใจที่เราตั้งใจ นะครับตั้งใจที่จะรับดูลักษณะหน้าตรงครับน่าชมเชยมากครับ หันมาดูครับสงขลาทีม92ดูเห็นไหม
ทีม 91 แถวตอนประจำที่
เฮ้ยเร็ว03มาเร็ว03เร็ว
ทีม 92 แถวตอนประจำที่
ครับ เนี่ยนะครับ92ถอยไป03ไปเข้าจุดตัวเองครับ92ช่วยครับ นี่คือลูกขบวนแถวตอนใช้ประโยชน์ในการที่จะจัดเป็นลูกขบวนนะครับรับฟังภารกิจรับทราบภารกิจแล้วเคลื่อนย้ายกำลังพลเข้าสู่ หมดตา เดิน สงขลาดีมากนะครับ
กำมือเนี่ยพร้อมตบเท้าอ่ะ
ดีมากครับ เอาหยุด
มือลงเลยหยุดที่มือต้องตรงเลย
ไป ปิดจุดเอา 3 9 9 1 กับลัง ทั้งหมดตั้ง หัวหน้าชุดหัวหน้าทีมถอยไปอยู่ข้างไป เฉพาะมาเข้าสองไป พอได้นะครับเห็นไหมครับสอนคนมีปัญญาได้เหรอ
ก็ขอบคุณที่มา แล้วมันก็จะเหมือนกัน เดี๋ยวพอฝึกเสร็จก็
นี่ครับการจับกระบองครับดูนะครับนิ้วโป้งสอดไปครับแล้วก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้ครับ ดีครับดูเด็ดดีดีช่วยครับช่วยครับช่วยครูแล้วอย่าไปให้ลงอย่างนี้หักได้ครับมือข้อมือหักได้แต่ถ้าอย่างนี้ครับดัดยังไงก็ดึงก็ปล่อยไปก็จะหลุดมาเลยครับ ดึงดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาเจ็บครับคนมีเชือกรัดเจ็บครับ แต่ถ้าดึง ดึง หลุดไปเองเอาก็เอาไปต้องมันอาจจะไม่ตึงทีเดียวนะแรงจาก ถูกต้องนะครับดูนะครับเหตุผล ทำไมต้องเอาหัวแม่มือทาบไปกับกระบอกถ้าถูกแย่งถูกหักให้ดูนะครับแค่นี้เองครับดีดีมาก ทำได้แล้วทำได้ สบายสบายครับไม่ต้องเก่งนะมันจะวางนั่นเอง ดีมากดีมากโอเคนะครับเสร็จแล้วเอาลงเลยครับปั้งนี่คือ ดูนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วถ้าจะเอาเข้ามาอยู่ในท่า ก็จะเป็นที่เนี่ยเขาบอกว่าแม่งหน้ากระดานเนี่ยนะแม่งพอเรียกครั้งแล้วนี่เลยคลิปกำแพงเลยแล้วก็สั่งว่าหน้ากระดานขวาแถวยืนหน้าถูกไหมฮะแล้วก็2 3 4นี่คือกำแพงครับ อาคารตึกมวลชนจะมาจากนู่นครับเราต้อง
ทีม91หน้ากระดานทางขวาประจำที่
พวกนี้ต้องช่วยเฮ่ทุกครั้งบอกแล้ว มีคำสั่งต้องช่วยเฮ่ทุกครั้ง เร็ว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  เฉียงจิ้มลงดินดีครับเดี๋ยวดีมากครับดีมากครับ อาจจะหักข้อนิดนึงอย่าเอามือกำนิ้วโป้งขึ้นมาดี ดูครับมันก็จะได้แนวกระบอกนะครับสวยมากเลยนะครับไม่แต่งเลยอันนี้ลึกอย่างกูเลยบล็อกมันขึ้นเองอะ เอาเรียกแถวดูนะครับ ปั๊บทีม92หน้ากระดานขวา พร้อมที่โอเคนะเอา
ทีม 92 หน้ากระดานขวาประจำที่
ดีครับ ข้างหน้าข้างหน้าไม่เลยไม่เท่เลย ไม่ช่วยเลยยังไม่อยากได้เรือใช่ไหม ยิงก่อนครับอยู่ในท่านี้ก่อนครับท่าตรงครับปั๊บนี่
หัวแถวกระบองห่อเหี่ยวแล้วเลย
ตรงกับคนตาม 03สั่งตามระเบียบครับ92
92 ตามระเบียบพัก
เห็นไหมเขาก็จะปึ๊บนะครับเขาจะปึ๊บทันทีเลยตั้ง
ทีม 92 ตามระเบียบพัก
เย้ อย่างนี้ครับนี่แหละครับดีมากเอาให้มัน เนี่ยโอเคดีครับสบายๆให้มันไปแตะหน้าขาตัวเองอยู่
กับทีมชุดกินรีบ้างครับ
ครับผม สำหรับการฝึกของชุดกินรีหรือชุดรอพอบุคคลสำคัญของตำรวจภูธรภาค 9 นั้นนะครับวันนี้เข้าสู่วันที่ 2 แล้วครับโดยเรามุ่งเน้นในการปฏิบัติเชิงยุทธวิธีให้กับผู้รับการฝึกครับวันนี้เน้นไปที่เรื่องการเสริมการปฏิบัติในเรื่องการควบคุมฝูงชนครับอย่างน้อยๆเนี่ย น้องๆนะครับกินรีกลุ่มนี้เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของวิธีการคัดกรองบุคคลหรือเตรียมพื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องที่มาชุมนุมเรียกร้องต่างๆกันในเดียวกันครับกรณีถ้ามีคนนะครับที่พาหรือมือที่3หรือพาอุปกรณ์ที่มันไม่พึงประสงค์เข้ามาในพื้นที่การชุมนุมเนี่ยนะครับน้องๆก็จะคัดกรองเอาออกไปนำตัวออกจากพื้นที่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหามือที่3หรือเหตุวุ่นวายในการชุมนุมร้องสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนครับจากนั้นแล้วนะครับเรายังให้เขารู้ในเรื่องของหลักการปฏิบัติในรูปแบบ ขบวนรูปแบบปจแบบ UN นะครับซึ่งเป็นหลักสากลให้พร้อมในการทำงานเป็นชุดย่อยขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพในการที่จะแยกชุดออกไปดำเนินการต่อผู้คุกคามต่างๆนะครับในการที่ทำให้การชุมนุมร้องนั้นไม่เกิดความสงบนะครับน้องๆวันนี้ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องทางยุทธวิธีปจเป็นสำคัญครับ
ครับผลการฝึกตัวช่วงนี้พอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ดูจากสายตาน้องๆแล้วน่าชื่นใจนะฮะว่าความตั้งใจครับความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับถ้าได้ตรงนี้แล้วทุกอย่างน่าจะจบฮะแค่ใจมาก่อนครับแล้วทุกอย่างจะเดินไปตามหลักยุทธวิธีครับ ดีใจครับที่เห็นน้องๆมีความตั้งใจอย่างนี้ครับ
ทำมาถึงต้องเข้ามาเข้าโครงการนี้ฮะ
เพราะว่าชอบแล้วก็ตอนนี้เป็นประเทศไทยเป็นสังคมอาเซียนแล้วต่อไปก็จะมีผู้นำต่างประเทศที่เป็นผู้หญิงแล้วก็เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้ผู้หญิงประเทศไทยเป็นผู้นำเป็นนักการเมืองเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นถ้ามีกำลังตำรวจหญิงเยอะๆที่มาอยู่ใน การปฏิบัติการในครั้งนี้ก็จะ ด้วยดูแล ผู้นำได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ การฝึกเป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะแล้วก็ท้าทายดีแล้วก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นค่ะ
ตำรวจหญิงก็ควรจะมีบทบาทในการเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ดูแลรักษาความปลอดภัย โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและสตรีนะคะ แล้วก็ขณะนี้ ประเทศไทยก็มีนายกเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็ ตำรวจหญิงก็ควรที่จะ เข้ามาดูแลรักษาความปลอดภัย ความรู้สึกก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ว่าได้รับการคัดเลือกมาทำหน้าที่ณตรงนี้ค่ะ